ขยี้อนิเมะขอเสนอสัประยุทธ์ทะลุฟ้า ภาคทวีปมัชฉิมตอนที่ สามสิบเจ็ด เหนือยอดดอยที่ไอหมอกรอยกุ่น หัวอากาศที่สั่นกระเพื่อมไม่หยุดยั้ง พลังงานฟ้าดินพังคูเป็นหอบๆก่อนไหลทะลักเข้าสู่ในกายบุรุษหนุ่มที่นั่งขัดสมาธิตรงริมผา ประสบกับการกอกเทพลังงานชนิดไม่จบไม่สิ้น ร่างกายของเสี่ยวเหยียนนั้นก็เหมือนกับหลุมดำที่ไม่มีก้นหลุม สามารถดูดพลังงานได้อย่างไม่มีขีดจำกัด หลังจากเสี่ยวเหยียนกินโอสถห่วงจี้เข้าไป เสี่ยวเหยียนนั่งสมาธิอยู่ที่นี่เป็นเวลาสามวันเต็มๆแล้ว ร่างกายเขาไม่กระดิกแม้แต่นิดเดียว เสียงที่ได้ยินมีเพียงเสียงพลังงานที่หมุนวนเข้าสู่ร่างกายของเขาเท่านั้น ในกายของเสี่ยวเหยียนนั้นฤทธิ์ยามหาศาลของโอสถห่วงจี้ ผ่านการหล่อหลอมของเพลิงหฤทัยดาวตกกลายเป็นปานยุทธทรงพลัง เข้าสู่เส้นลมปานดุจวารี และยังมีพลังงานฟ้าดินมากมายที่กอกเทลงมาจากด้านนอก สุดท้ายถูกไฟพิเศษหล่อหลอมกลายเป็นพลังปานยุทธบริสุทธิ์ ผสมผสานกับปานยุทธกลุ่มใหญ่นั้นทว่าพลังงานปานยุทธมีจำนวนมหาศาลก็จริง แต่ปานยุทธที่ถูกหล่อหลอมซ้ำไปซ้ำมา จะเหลือเพียงปานยุทธบริสุทธิ์แค่ไม่เท่าไหร่นัก ที่เสี่ยวเหยียนสามารถนำไปดูดกลืนได้ แน่นอนว่ามีดีกว่าไม่มี และการสะสมแบบนี้ไปเรื่อยๆ สักวันหนึ่ง มันก็จะถึงระดับที่สามารถเลื่อนระดับชั้นได้อย่างสมบูรณ์แบบ และผู้แข่งกล้าส่วนใหญ่เองก็เจอกับเหตุการณ์แบบนี้ อาศัยเพียงโอสถมายกระดับพลังฝีมือสามารถใช้ได้ แต่ไม่สามารถใช้บ่อยเกินไป ไม่อย่างนั้นจะเกิดผลเสียในระยะยาวขึ้นได้ ถ้าพูดกันตามจริงเลย เสี่ยวเหยียนแทบไม่เคยใช้โอสถมาเลื่อนระดับพลังของตนเอง ตอนเสี่ยวเหยียนอยู่ในระดับกษัตริย์ ตัวเขาเองก็ไม่เคยใช้โอสถโต้หลิงมาเพิ่มนะโอกาสในการเลื่อนระดับให้กับตนเอง ต้องบอกว่าการเข้ายานของเสี่ยวเหยียนนั้นใช้เวลานานมาก ฤทธิ์ของโอสถห่วงจี้ในกายเนี่ยถูกเสี่ยวเหยียนหล่อหลอมเสร็จไปตั้งแต่หนึ่งวันก่อนแล้ว แต่เสี่ยวเหยียนเองยังไม่ยุติการเข้ายาน เพราะเสี่ยวเหยียนเชื่อว่าเพียงโอสถห่วงจี้อย่างเดียวไม่สามารถทำให้เขาบรรลุถึงสองดาวได้ ดังนั้นเขาจึงใช้โอกาสนี้ในการเข้ายานต่อไป เพื่อเพิ่มโอกาสให้กับตัวเองในการบรรลุสองดาว เสี่ยวเหยียนทำอะไร เน้นความสมบูรณ์แบบเอาไว้เสมอ และช่วงเวลานี้คือช่วงเวลาทองเป็นอย่างมาก เพื่อเพิ่มระดับพลังฝีมือให้กับตนเองมากที่สุด เท่าที่จะทำได้ ผ่านไปอีกสี่วันเต็มๆพร้อมกับความมุ่งมั่นเช่นนี้ ในเจ็ดวันนี้เสี่ยวเหยียนทุ่มเทพลังสมาธิอย่างมากกับการดูดซับพลังงานฟ้าดิน แบบไม่หยุดยั้งปานยุทธที่ไหลเข้าสู่เส้นลมปราณก็ยิ่งแกร่งกล้ามากขึ้น ทุกการโคจรจะมีพลังงานมากมายเนี่ยเติมเต็มเข้าสู่เส้นลมปราณและความรู้สึกอัดแน่นด้วยพลังแบบนี้ จะทำให้เสี่ยวเหยียนเนี่ยแทบจะโกร้องออกมาดังๆ แน่นอนว่าถ้าเสี่ยวเหยียนกูร้องออกมาการฝึกทั้งหมดก็จะสูญเปล่าไป การเวลาเนี่ยไผผ่านไปเรื่อยๆท่ามกลางการฝึกของเสี่ยวเหยียน บางครั้งบางคราครับหุ่นมารดินก็จะใช้กำปั้นของตัวเองชกไปที่บริเวณเทือกเขาแห่งนั้นเพราะสัตว์อสูรที่สามารถบินได้บางชนิดบินเข้ามาเฉียดกายในรัศมีร้อยเมตรของเทือกเขาแห่งนี้สุดท้ายสัตว์อสูรเหล่านั้นก็กลายเป็นโลหิตกระจายหายไปพอเห็นแบบนี้สัตว์อสูรตัวอื่นที่พยายามจะเข้าใกล้เทือกเขาแห่งนี้ก็อ้อมไปทางอื่นเนื่องจากความกลัวการฝึกยานของเสี่ยวเหยียนตลอดหลายวันที่ผ่านมาจึงสะดวกราบรื่นไม่มีอะไรมาขัดขวางเขาได้เช้าตรู่ของวันที่แปดการเปลี่ยนแปลงของเสี่ยวเหยียนก็ปรากฏขึ้นมาพลังงานที่มากมายที่อยู่เหนือศีรษะเสี่ยวเหยียนก็เริ่มจางหายไปแล้วขั้วอากาศที่เกิดการกระเพื่อมรอบตัวเสี่ยวเหยียนก็เริ่มหยุดลง วังวนพลังงานหายไปได้ไม่นานเสี่ยวเหยียนก็ลืมตาขึ้นมาดวงตาของเสี่ยวเหยียนเยือกเย็นอย่างประหลาดราวกับเพิ่งตื่นนอนสดๆร้อนๆหลังจากการสลายท่ามืออย่างช้าๆเสี่ยวเหยียนค่อยเงยหน้าขึ้นมายื่นฝ่ามือออกไปเล็กน้อย ปานยุทธที่ทรงพลังมากมายในร่างกายของเสี่ยวเหยียนก็วิ่งผ่านเส้นลมปราณและเจาะทะลุทะลวงออกจากเส้นลมปราณราวกับอาชาไร้บังเหียนเข้าสู่อวัยวะทุกส่วนของร่างกายเสี่ยวเหยียนณตอนนี้หลังจากการแทรกซึมของพลังปราณยุทธเหล่านั้นครับก็ทำให้เสี่ยวเหยียนตอนนี้เนี่ยดวงตาคมมากๆพร้อมกับพลังที่พุ่งทะยานขึ้นจากระดับจักรพรรดิเจ็ดดาวกลายเป็นระดับจักรพรรดิแปดดาวอย่างรวดเร็วหลังจากพลังเสี่ยวเหยียนขึ้นสู่ระดับแปดดาวแล้วก็ยังคงพุ่งทะยานต่อไปทำให้หมอกเทือกเขาเกิดการสั่นสะเทือนอย่างมากหมอกที่เกาะกลุ่มอยู่รอบเทือกเขาแห่งนี้เหมือนกับถูกอะไรบางอย่างทุบอย่างแรงกระจายหายไปโดยไม่เหลือร่องรอยหลังจากพลังสภาวะของเสี่ยวเหยียนพุ่งทะยานถึงระดับแปดดาวขั้นสุดก็เหมือนกับว่ามีพลังงานบางอย่างมากีดกั้นไม่ให้เสี่ยวเหยียนทะลวงขึ้นไปได้อีกแล้วพอเสี่ยวเหยียนรู้สึกแบบนี้ก็กูร้องออกมาด้วยความโมโหพลังในการกูร้องของเสี่ยวเหยียนนั้นช่างโหดเหี้ยมทำให้ใบหน้าของเขาแดงแป๊ด ทรายสองหมัดของเสี่ยวเหยียนเนี่ยกำแน่นพร้อมกับสองเท้าที่ยืนมั่นคงทำให้แผ่นพื้นที่เสี่ยวเหยียนยืนอยู่ตอนนี้แตกกระจายไปภายใต้เสียงการคำรามของเสี่ยวเหยียนเยื่อพลังงานที่ปิดกั้นพลังสภาวะเอาไว้ก็ดูเหมือนว่ามันจะแตกออกหลังจากนั้นพลังสภาวะมากมายก็พุ่งทะลักอีกครั้งหนึ่งทะลุจากแปดดาวขั้นสุดสู่ระดับเก้าดาวเป็นที่เรียบร้อยทันทีที่บรรลุถึงเก้าดาวร่างกายเสี่ยวเหยียนเองก็เริ่มอ่อนแอลงสองมือเนี่ยพยายามพยุงร่างตัวเองไม่ให้นอนแผ่ลงไป แม้แขนขาจะอ่อนแรงแต่ดวงตากลับรู้สึกมีความสุขเวลานี้เขาบรรลุถึงระดับจักรพรรดิเก้าดาวภายใต้การสนับสนุนของโอสถห่วงจี้และความเชื่อมั่นส่วนตัวของตัวเองแล้วซึ่งหมายความว่าตอนนี้เสี่ยวเหยียนบรรลุถึงระดับจักรพรรดิเก้าดาวเป็นที่เรียบร้อยแล้วห่างจากระดับบรรพบุรุษเพียงหนึ่งดาวเท่านั้นถึงแม้ว่าหนึ่งดาวนี้จะมีหลายคนจอดนิ่งสนิทไปต่อไม่ได้แต่เสี่ยวเหยียนเชื่ออย่างเต็มอกว่า ระดับบรรพบุรุษไม่ใช่จุดสิ้นสุดของเขาอย่างแน่นอน เจ้าหนุ่มไม่เร็วนี่ถึงกับรู้จักอาศัยแรงคึดและความมุ่งมั่นในใจมายกระดับพลังฝีมือเราผู้เฒ่าไม่เคยพบเห็นสถานการณ์เช่นนี้มานานหลายปีแล้วในช่วงเสี่ยวเหยียนกำลังเหนื่อยอยู่นั้นเสียงชราภาพก็กล่าวขึ้นมาท่านผู้เฒ่าเหยายกยอเกินจริงแล้วแค่อัดอั้นในใจจนอยากระบายออกมาในทีเดียวเท่านั้น ไม่คิดว่าจะทะลวงปราการชั้นนี้ได้จริงหลังจากความเหนื่อยล้าผ่านไปเขาก็รู้สึกได้ว่าปราณยุทธทรงพลังกำลังไหลอยู่ทั่วกายตอนนี้และความรู้สึกเหนื่อยล้าก็เริ่มหายไปตามกันไม่ว่าอย่างไรก็ยังถือว่าไม่เลวเสี่ยวเหยียนเนี่ยแยบยิ้มออกมาแล้วค่อยๆลุกขึ้นมาข้อกระดูกร่างกายทุกส่วนนับเกิดเสียงดังกรอบแกบกรอบแกบความซ่าซ่านก็พุ่งขึ้นมาจากร่างกายเสี่ยวเหยียนตอนนี้อยากจะคางออกมาดังๆเหลือเกินนี่หรือความรู้สึกของระดับจักรพรรดิเก้าดาวแข็งแกร่งจริงๆหลังจากนั้นเสี่ยวเหยียนก็ลองใช้กำปั้นชกไปที่อากาศกับรู้สึกว่าพลังของหมัดนั้นแข็งแกร่งกว่าเมื่อหลายวันก่อนไม่รู้กี่เท่า หลังจากเสี่ยวเหยียนได้ลองพลังแล้วก็หันไปดูหุ่นมารดินหุ่นมารดินตัวนี้สมกับเป็นองครักษ์ชั้นยอดจริงๆทำให้เขาสามารถฝึกปือได้โดยที่ไม่ต้องกังวลใครจะมารบกวนตอนนี้กินโอสถห่วงจี้เรียบร้อยแล้วเช่นนั้นก็รีบไปเถิดทำให้เส้นอยู่ถึงแก่ชีวิตหอวชิระวายุไม่ยอมเลิกลาแน่เวลานี้ยังไม่เหมาะสมปะทะซึ่งหน้าทางที่ดีลี้ภัยก่อนชั่วคราวหาเมืองที่มีรูหนอนสักแห่งเรื่องสำคัญที่สุดตอนนี้คือ ทะลุสู่ระดับบรรพบุรุษให้ได้โดยเร็วที่สุดหลังจากคุณคิดได้แบบนี้เสี่ยวเหยียนก็ทำการกระพือปีกกระดูกและบินออกไป เหินบินเหนือเทือกเขาอยู่หลายชั่วโมงป่าไม้ก็เริ่มหายไปกลายเป็นเมืองแห่งหนึ่งปรากฏแก่เส้นสายตาเสี่ยวเหยียนแทนก่อนถึงเมืองนั้นเสี่ยวเหยียนเนี่ยทำการล่อนลงก่อนหลังจากนั้นก็เดินเข้าไปในเมืองพร้อมกับใส่ชุดคลุมที่เตรียมเอาไว้ในแหวนบรรจุเพื่ออำพรางร่างกายตัวเองไม่ใครจำเขาได้พอใกล้ถึงประตูเมืองเนี่ยเสี่ยวเหยียนก็พบว่านะตรงประตูเมืองนั้นมีผู้คนมากมายกำลังมุงคุยอะไรกันอยู่และได้ยินแว่วๆว่าเหมือนจะเป็นประกาศนำจับหลังจากเสี่ยวเหยียนได้ยินแบบนี้ครับเสี่ยวเหยียนก็เริ่มกังวลขึ้นมาพร้อมกับเดินผ่านประตูไปแบบไม่เป็นที่สังเกตแล้วก็ทำการเหลียวมองเล็กน้อย ต้องพังงะครับกับสิ่งที่เขาได้เห็นตรงหน้าประตูนั้นบนกำแพงเมืองมีกระดาษสีเงินแผ่นหนึ่งบนกระดาษนั้นก็มีภาพเสมือนของเสี่ยวเหยียนถูกวาดขึ้นมาส่วนใต้กระดาษก็มีตาสัญลักษณ์ของหอวชิระวายุประทับเอาไว้เสี่ยวเหยียนจำได้อย่างชัดเจนว่าตานี้เนี่ยเส้นหยุ่นเคยกัดเอาไว้ที่อกเสื้อตัวเอง ชัดแจ้งอย่างยิ่งครับนี่คือใบประกาศจับเสี่ยวเหยียนที่ทางด้านหอวชิระวายุเล็งเป้ามาที่เขาโดยเฉพาะหลังจากนั้นนะครับก็มีผู้คนมากมายที่มุงดูใบประกาศจับแล้วก็พูดคุยกัน ได้ยินว่าเจ้าหนุ่มที่ชื่อเสี่ยวเหยียนสังหารเส้นหยุนของหอวชิระวายุอุดรมีหน้าทางนั้นถึงปิดประกาศจับ ไม่ใช่กระมังเจ้าหนุ่มที่เหมือนอายุเพิ่งยี่สิบเศษเท่านั้นแต่เส้นหยุนนั่นเป็นถือผู้แก่งกล้าระดับบรรพบุรุษเฮ้อเรื่องที่เกิดขึ้นในเมืองเทียนเป่ยวันนั้นเจ้าไม่เคยได้ยินหรือตระกูลหงแห่งเมืองเทียนเป่ยโดนกระหน่ำยับเยินเลยทีเดียวตอนนี้เพิ่งปิดประกาศจับจะมีประโยชน์อันใดคนเพนไปถึงไหนก็ไม่รู้ดีไม่ดีออกจากเมืองเทียนเป่ยตั้งนานแล้วหอวชิระวายุอุดรไม่ใช่แค่ประกาศจับยังปิดล้อมกักบริเวณคฤหาสน์ตระกูลหานเมืองเทียนเป่ยด้วยคงจะเอาพวกเขาเป็นตัวประกันเพื่อบีบเสี่ยวเหยียนออกมากระมังแต่เสี่ยวเหยียนนั่นไม่ใช่คนโง่รู้ทั้งรู้ว่าเมืองเทียนเป่ยมีผู้แก่งกล้าของหอวชิระวายุอุดรถึงสามคนแล้วมีหรือจะเดินเข้าหลุมพรางง่ายๆ พอได้ยินแบบนี้ เสี่ยวเหยียนเองนับสถานเฮือกเลยใบหน้าใต้แขนเสื้อเนี่ยแบบโหเครียดแค้นมากๆและกำปั้นนะครับก็กำแน่นกว่าเดิม หอวชิระวายุอุดรเสียงที่อาบรังสีพิฆาตเต็มเปี่ยมถูกเค้นผ่านไล่ฟันเสี่ยวเหยียนออกมาเบาๆโอเคครับเจอโอกาสหน้าคลิปหน้านะครับนะไปแล้วนะครับ